ในชีวิตที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยสิ่งเร้าในปัจจุบัน เรามักถูกพัดพาไปกับกระแสของความคิด อารมณ์ และความรู้สึกต่างๆ จนบางครั้งก็หลงลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ และนั่นเองคือต้นตอของความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่บ่อยครั้ง เพราะความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มาจากจิตใจของเราเองที่ไม่สามารถรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นได้ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดเรื่องรู้เท่าทันในมุมมองของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหนทางอันเรียบง่าย แต่ทรงพลังที่จะนำพาคุณไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ และค้นพบความสงบสุขที่แท้จริงในชีวิต หนึ่ง ต้นตอแห่งความทุกข์เมื่อจิตใจหลงลืมความจริง เรามักเข้าใจผิดว่าความทุกข์เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น การถูกตำหนิ การสูญเสีย หรือความผิดหวัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความทุกข์ที่แท้จริงเกิดจากความไม่รู้เท่าทันของจิตใจเราเอง เมื่อจิตใจไม่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน มันก็จะถูกพัดพาไปกับกระแสของอารมณ์ต่างๆ เช่น ความโกรธ ความโลภ ความหลง เมื่อเราไม่รู้เท่าทันอารมณ์เหล่านี้ จิตก็จะถูกครอบงำ ทำให้เกิดการกระทำหรือคำพูดที่สร้างปัญหาตามมา ความยึดติด ยึดติดในสิ่งที่ชอบ ผลักไสสิ่งที่ชัง ทำให้เกิดความผิดหวัง เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การจมอยู่กับอดีตและกังวลกับอนาคต จิตใจไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ ทำให้พลาดโอกาสที่จะสัมผัสกับความสุขที่มีอยู่ในขณะนี้ สอง รู้เท่าทันคืออะไร สติที่อยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทัน หมายถึงการมีสติที่ตื่นรู้และอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง โดยปราศจากการตัดสิน การผลักไส หรือการยึดติดใดๆ มันคือการเฝ้าสังเกตความคิด ความรู้สึก หรืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และดับไปในจิตใจของเราเอง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น แทนที่จะปล่อยให้จิตถูกความโกรธครอบงำ หรือแสดงออกด้วยการกระทำที่ไม่ดี เราเพียงแค่รู้ว่านี่คือความโกรธ การรับรู้เช่นนี้จะทำให้ความโกรธนั้นอ่อนกำลังลง และสลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามกดข่มหรือต่อสู้กับมัน สาม หยุดและสังเกต กุญแจสำคัญสู่การรู้เท่าทัน การฝึกรู้เท่าทันมีสองขั้นตอนสำคัญที่ทำงานร่วมกัน การหยุด stopping และการสังเกต observing ที่ทำงานร่วมกัน การหยุด stopping จิตใจของเรามักจะวุ่นวายและเร่งรีบอยู่เสมอ การหยุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหยุดกิจกรรมภายนอก หรือหยุดความคิดทั้งหมด แต่คือการหยุดความเร่งรีบภายใน หยุดการถูกความคิดและอารมณ์พัดพาไปในทันที การหยุดนี้จะสร้างพื้นที่ว่างในจิตใจ ทำให้เรามีโอกาสที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความสงบและปัญญาแทนที่จะใช้อารมณ์ การสังเกต observing หลังจากที่หยุดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกโกรธ เศร้า ดีใจ ตื่นเต้น หรือความคิดต่างๆที่ผุดขึ้นมา การสังเกตนี้ต้องเป็นไปอย่างเป็นกลาง เปรียบเสมือนการมองดูก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า โดยไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงรู้สึกหรือคิดเช่นนั้น สี่ รู้เท่าทันนำไปสู่การหลุดพ้นได้อย่างไร เมื่อจิตใจสามารถหยุดและสังเกตได้ มันจะตระหนักได้ว่าอารมณ์และความคิดเหล่านั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเราหรือสิ่งที่เราต้องเชื่อฟัง การตระหนักรู้นี้จะช่วยป้องกันไม่ให้จิตใจถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ทำให้เกิดความสงบและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยปัญญา รู้เท่าทันคือจิตใจที่ปราศจากความหลง ความหลงคือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง เมื่อจิตใจตื่นรู้ มันจะไม่ยึดติดกับความรู้สึกว่าเป็นตัวตน หรือยึดติดกับผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง การเป็นอิสระจากความอยาก ความคาดหวัง และความผิดหวัง คือการหลุดพ้นที่แท้จริง ความหลงไม่ใช่การหลงทางทางกายภาพ แต่เป็นการหลงทางทางจิตใจ เช่น การเชื่อว่าความโกรธคือตัวตนของเรา การคิดว่าความสุขที่แท้จริงอยู่กับการครอบครองวัตถุหรือชื่อเสียง หรือการจมอยู่กับความกลัวและความกังวล ห้า จิตที่ตื่นรู้คือผู้สังเกตการณ์ จิตที่ตื่นรู้จะทำหน้าที่เหมือนผู้สังเกตการณ์การเพียงแค่รับรู้ว่ามีความโกรธ ความอยาก หรือความคิดเกิดขึ้น จะช่วยลดทอนพลังของมันลง เพราะมันไม่ได้รับการเติมเชื้อด้วยความยึดติด หรือความเชื่อว่ามันคือฉัน เมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การรับรู้เช่นนี้จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ป้องกันไม่ให้อารมณ์บานปลายกลายเป็นความทุกข์ที่รุนแรง การฝึกฝนในชีวิตประจำวัน รู้เท่าทันสามารถฝึกฝนได้ในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้สึกหงุดหงิด หยุด หายใจลึกๆ และสังเกตความหงุดหงิดนั้น เมื่อความคิดฟุ้งซ่าน หยุด และสังเกตว่าจิตกำลังคิด เมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่พอใจ รับรู้ถึงความไม่พอใจที่เกิดขึ้น เมื่อเห็นสิ่งที่น่าปรารถนา รับรู้ถึงความอยากที่เกิดขึ้น สอง ขั้นตอนการฝึกปฏิบัติ หนึ่ง หยุด เมื่อรู้สึกว่าจิตใจกำลังปั่นป่วน โกรธ หงุดหงิด ตื่นเต้น หรือความคิดฟุ้งซ่าน ให้หยุดชั่วคราวและหายใจลึกๆ สองสาม ครั้ง สอง สังเกต เฝ้าดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังรู้สึกโกรธ ฉันอยากได้สิ่งนี้ ฉันกำลังคิดถึงเมื่อวาน สาม ยอมรับโดยไม่ตัดสิน โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น อารมณ์อาจยังคงรุนแรง ให้ยอมรับการมีอยู่ของมันโดยไม่ต้องพยายามกำจัด สี่ กลับมาสู่ปัจจุบัน หลังจากรับรู้แล้ว ให้ดึงความตระหนักกลับมาสู่ความเป็นจริงในปัจจุบัน เช่น ลมหายใจ ความรู้สึกจากการเคลื่อนไหว หรือเสียงรอบข้าง บทสรุป ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นที่ใจ ความสม่ำเสมอในการฝึกฝนคือหัวใจสำคัญ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะทำให้จิตใจมีความละเอียดและรวดเร็วในการรับรู้สภาวะต่างๆ ท้ายที่สุดจะสามารถจับสภาวะเหล่านั้นได้ตั้งแต่เริ่มเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะเติบโตกลายเป็นความทุกข์ที่สำคัญ การหลุดพ้นจากความทุกข์เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเอง จิตที่ตื่นรู้จะไม่ถูกพัดพาไปกับความทุกข์ หรือยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง ซึ่งจะนำไปสู่เสรีภาพ ความสุข และการหลุดพ้นที่แท้จริง จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ด้วยการเฝ้าสังเกตจิตใจของคุณเองด้วยความสงบและความเมตตา แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ